นี่คือเรื่องราวของพระอาจารย์นก พระอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาครับ ครั้งหนึ่งหลังจากกลับจากกิจนิมนต์ในตอนเย็น พระอาจารย์นกท่านก็เดินทางมาถึงโคราช เวลาราวๆ3 ทุ่มครับ ซึ่งหากจะเดินทางต่อไปถึงวัดเขาบางเหย ที่ชัยภูมิเนี่ยก็เกรงว่าจะดึกเกินไปครับ ด้วยเหตุนี้ลูกศิษย์ผู้หนึ่งซึ่งมีบ้านอยู่ที่โคราช จึงได้นิมนต์ท่านให้พักอยู่ที่บ้านด้วยความเคารพครับ และระหว่างการสนทนาธรรมในคืนนั้นเอง พระอาจารย์นกก็ได้ดำริขึ้นมาว่า ท่านไม่มีทรัพย์สิ่งใดที่จะตอบแทนน้ำใจของลูกศิษย์ที่คอยช่วยกันสร้างวัด อุปถากรับใช้ด้วยความรักและความกตัญญูเสมอมา พระเครื่องและวัตถุมงคลที่ท่านมีอยู่ ก็ได้แจกจ่ายไปจนหมดแล้ว ดังนั้นท่านจึงตัดสินใจที่จะมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ท่านมี นั่นก็คือเลือดอันบริสุทธิ์ เลือดที่เปี่ยมด้วยเมตตาและกรุณาจากหัวใจครับ ท่านจึงตั้งใจที่จะมอบของมีค่าที่สุดชิ้นนี้ เพื่อนำมาเป็นมวลสารในการสร้างพระเครื่อง มอบเป็นสิริมงคล ตอบแทนหัวใจอันกตัญญูของลูกศิษย์ทุกคนครับ พระอาจารย์นกจึงให้ลูกศิษย์ที่เป็นหมอช่วยเจาะเลือดให้ครับ ซึ่งตอนแรกเหตุการณ์ก็ดูเหมือนจะดำเนินไปตามปกติครับ แต่แล้วพอเริ่มเจาะเลือด เลือดกลับไม่ไหลออกมาเลยครับ แม้จะเปลี่ยนเข็มไป 2-3 ครั้ง เลือดก็ยังไม่ไหลอยู่ดี จนหลายคนเริ่มจะสงสัยครับ ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่แท้จริงแล้วนี่เป็นเพราะว่าพระอาจารย์นกท่านได้ทรงฌานอยู่ตลอดเวลาครับ พระอาจารย์นกพอเห็นเป็นเช่นนี้ จึงได้ออกจากฌานสักครู่ จากนั้นเลือดของท่านก็ไหลออกมาตามปกติอย่างน่ามหัศจรรย์เลยครับ แต่ว่าเลือดนั้นกลับไหลช้ามาก ท่านจึงตัดสินใจที่จะดึงสายออกจากถุงเลือด แล้วเปลี่ยนมาใช้แก้วใบใหญ่รองเลือดแทนครับ จากนั้นเลือดจึงไหลเร็วขึ้นทันตา ไม่นานนักลูกศิษย์ที่เป็นหมอก็เดินเข้ามาดูครับ ก่อนจะกราบเรียนท่านว่าออกมาเยอะแล้วนะครับ น่าจะพอแล้ว อาจารย์นกพอมองไปที่เลือดก็คิดในใจครับว่า แค่นี้คงยังไม่พอที่จะแจกศิษย์ทุกคน ท่านจึงตอบกลับด้วยความแน่วแน่ว่า ถ้ามันพอแล้ว เดี๋ยวมันก็หยุดเองแหละ ด้วยความเคารพลูกศิษย์คนนั้นจึงไม่กล้าขัดครับ ซึ่งระหว่างนั้นก็มีศิษย์อีกคนคอยนวดขาให้ท่าน จนกระทั่งพระอาจารย์นกท่านเริ่มหมดแรงครับ แขนขยับไม่ขึ้น ร่างกายเริ่มหมดแรงลงเรื่อยๆ ท่านจึงพูดด้วยเสียงเบาๆครับว่า อาตมาขอพักก่อน จากนั้นท่านก็หลับตาลงครับ วินาทีต่อมาศิษย์ที่นวดขาท่านอยู่ ก็เริ่มสังเกตได้ว่าร่างกายของท่านเย็นลง จึงได้เรียกศิษย์ที่เป็นหมอเข้ามาตรวจชีพจร ทั้งที่คอ แขนและขา แต่ก็ไม่มีสัญญาณของชีพจรเลยแม้แต่น้อยครับ หมอจึงรีบทำการปั๊มหัวใจทันที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เพราะว่าพระอาจารย์นกท่านเสียเลือดมากไปครับ จนกายสังขารขาดเลือด และช็อกอย่างเฉียบพลัน แต่ท่านรู้ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะครับ รู้ว่าสังขารของตนกำลังจะดับ แต่แม้ในช่วงจังหวะสุดท้าย พระอาจารย์นกก็ยังไม่คิดถึงตัวเองครับ แต่กลับคิดถึงลูกศิษย์ทุกคน ด้วยความเมตตาอันหาที่สุดไม่ได้ ท่านยอมแลกแม้กระทั่งชีวิตของตน เพื่อมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้แก่ศิษย์ที่ท่านรักครับ การให้เลือดของท่าน แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต นี่คือการให้ทานอย่างยิ่งใหญ่ของพระโพธิสัตว์ ผู้ไม่ยึดติดแม้แต่ในชีวิตและเรือนร่างของตน เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงครับ ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะดับลง พระอาจารย์นกได้ระลึกถึงแม่ของท่าน และเจ้าอาวาสท่านก็คิดในใจครับว่าคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในจิตของท่านครับ เสียงนั้นกล่าวไว้ว่า ท่านจงเข้าฌานเดี๋ยวนี้ พระอาจารย์นกจึงกำหนดจิตเข้าสมาธิอย่างลึกโดยทันทีครับ จากนั้นทุกอย่างก็เงียบงัน ชีพจรดับ ลมหายใจก็หยุดครับ ร่างกายไม่ตอบสนองใดๆอีกต่อไป ศิษย์ที่เป็นหมอได้พยายามปั๊มหัวใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ว่าพระอาจารย์นกก็ไม่ฟื้นครับ ทุกคนในห้องต่างก็ยืนร้องไห้ ล้อมรอบเตียงท่านด้วยความเสียใจครับ แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่า แม้ว่ากายของท่านจะหยุดทำงาน แต่จิตของพระอาจารย์นกยังคงทรงฌานอยู่ตลอดเวลา ด้วยการฝึกฝนอย่างยาวนาน ท่านสามารถแยกจิตออกจากกายได้โดยสมบูรณ์ ดั่งเปลวเทียนที่ยังลุกอยู่แม้ว่าไส้เทียนจะหมดแล้ว และในห้วงสมาธินั้นเอง ด้วยบารมีที่ท่านสั่งสมมา ร่วมกับพลังฌานอันลึกซึ้ง ก็ได้บังเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นครับ พระอาจารย์นกลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ก่อนจะลุกขึ้นนั่งมองไปยังศิษย์ทั้งหลาย แล้วท่านก็เอามือตบหัวลูกศิษย์เบาๆครับ พร้อมกับพูดออกมาว่า พวกเอ็งจะร้องไห้ทำไม เราไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ทุกคนต่างก็ตะลึงครับ บางคนก็คิดว่าผีหลอก เพราะว่าทุกคนก็เห็นกับตาว่าท่านได้สิ้นลมหายใจไปแล้วจริงๆ แต่เมื่อได้สติทุกคนต่างก็ร้องไห้ด้วยความดีใจครับ ก่อนจะก้มกราบพระอาจารย์นกทั้งน้ำตา เพราะทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากความเมตตาที่ท่านยอมแลกแม้กระทั่งชีวิต เพื่อมอบสิ่งมีค่าที่สุดให้กับลูกศิษย์ทุกคนครับ และนี่แหละครับคือเรื่องราวของพระอาจารย์นก เทวดาน้อยแห่งวัดเขาบางเหย แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะเลือดของพระอาจารย์นกเมื่อถูกไปนำผสมกับมวลสาร แล้วให้ลูกศิษย์พกติดตัว ก็ได้สร้างเรื่องราวปาฏิหาริย์ไว้มากมาย บางคนถูกยิง แต่กระสุนก็ไม่เข้าครับ บางคนถูกรถชน พังยับทั้งคัน แต่กลับรอดมาได้ แทบไม่เป็นไรเลย และนอกจากนี้อีกเรื่องน่าอัศจรรย์ของเลือดของพระอาจารย์นกก็คือ ตอนที่ลูกศิษย์ของพระอาจารย์นกนำน้ำเหลืองของพระอาจารย์นกไปเคี่ยวกับน้ำมันงา ก็จะจับตัวแน่นเหมือนกับฟองเต้าหู้ที่ไม่ละลายครับ แม้ว่าจะตั้งไฟนานแค่ไหนก็ตาม คนที่ต้มต่างก็พากันสงสัยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พระอาจารย์นกท่านจึงเมตตาบอกไปว่า ให้ใช้หญิงสาวพรหมจรรย์จุดธูปเทียนถือดอกไม้ สมาทานศีลห้าแล้วเดินวนไปทางทักษิณ3รอบ จากนั้นก็กราบขอขมา เมื่อพิธีเสร็จสิ้นน้ำเหลืองของท่านจะละลายได้ในทันที ซึ่งน้ำเหลืองนี้ก็มีคุณวิเศษทั้งทางด้านเมตตามหานิยมและเมตตามหาเสน่ห์ครับ แต่หากเก็บไว้ด้วยใจที่ไม่ศรัทธา น้ำเหลืองก็จะหายไปเองครับ เหลือเพียงแค่ขวดเปล่า และเมื่อกวนน้ำเหลืองจนเข้าที่แล้ว ก็จะเกิดการตกตะกอนเป็นเกล็ดเลือด ซึ่งเกล็ดเลือดเนี่ยจะสีแดงงดงามคล้ายอัญมณี ซึ่งบางคนถึงกับเปรียบว่าเป็นเหมือนพลอยแดงเลยทีเดียว ส่วนก้อนเลือดที่ได้จากการให้เลือดในครั้งนั้น ก็ถูกนำไปใส่หลอด และทำให้แห้งครับ และบางส่วนก็จะจับเป็นก้อนกลมๆเล็กๆ มีความเงางาม ลึก และศักดิ์สิทธิ์ครับ ปาฏิหาริย์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากพลังแห่งการอธิษฐานจิตด้วยความบริสุทธิ์ครับ ในห้วงสุดท้ายที่พระอาจารย์นกท่านคิดว่าจะไม่ได้ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานให้เลือดทุกหยดกลายเป็นของมีฤทธิ์ที่จะคุ้มครองศิษย์ได้แม้ไม่มีตัวท่านอยู่ จึงเชื่อกันว่าด้วยพลังแห่งฌานและบารมีของพระอาจารย์นก ท่านไม่ใช่พระธรรมดาอย่างแน่นอนครับ พระอาจารย์นกคือพระที่ใครหลายคนกราบได้อย่างสนิทใจ และท่านมักจะพูดเสมอว่าหากไม่มีใครให้คิดถึงเรา ประโยคสั้นๆ แต่สะเทือนใจ จับหัวใจของลูกศิษย์ทุกคนครับ ก็ใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ MoortiSiam นะครับ ขอบคุณครับ